สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงในเรื่องของเทคนิคนะครับผมในการที่เราจะถ่ายวิดีโอเนี่ยให้มันสวยเพิ่มมากขึ้นนะครับผมคลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดครับ อย่างแรกนะครับผมจะเป็นในเรื่องของการที่จะทำให้ footage ของเราเนี่ยหรือว่าวิดีโอของเราเนี่ยมันดูไม่สั่นนะครับผมด้วยโทรศัพท์มือถือนะซึ่งในที่นี้ผมก็จะใช้ง่ายๆเลยครับผมจะเป็นขาตั้งกล้องเนาะซึ่งขาตั้งกล้องตัวนี้เราอาจจะไม่จำเป็นต้องซื้อแบบแพงก็ได้นะเพราะว่ามือถือเนี่ยมันน้ำหนักไม่ได้เยอะอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับผมก็อาจจะหาขาตั้งกล้อง Manfrotto หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันตัวเล็กๆ เจ็ดแปดร้อย อะไรเงี้ยก็เอามาใช้ได้นะครับผมซึ่งการที่เราถ่ายด้วยขาตั้งกล้องเนี่ยมันมีข้อดีคือโอเคเราได้ footage ที่มันนิ่งๆด้วยใช่ไหมครับและเราสามารถที่จะตั้งกล้องถ่ายตัวเองได้ด้วยเนาะเราไม่จำเป็นต้องไปให้เพื่อนหรือว่าให้แฟนมาคอยถ่ายให้เราตลอดนะครับผมเราสามารถที่จะเอามือถือของเราตั้งไว้ที่โต๊ะในขณะที่เราถ่ายวิดีโอแบบนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะครับผมก็สำหรับทิปแรกเนาะจะเป็นในเรื่องของการใช้ขาตั้งกล้องนะครับผม เทคนิคถัดไปนะครับผมเป็นในเรื่องของการถ่ายหลายๆ cut หรือว่าถ่ายหลายๆช็อตหรือว่าถ่ายหลายๆมุมนั่นแหละในซีนซีนหนึ่งนะครับผมอย่างเช่นสมมุติถ้าผมนั่งกินกาแฟอยู่หรือว่าผมนอนอยู่บนโซฟาอะไรอย่างเงี้ยสมมติถ้าเราถ่ายแค่ช็อตเดียวหรือว่า cut เดียวเนี่ยมันก็สามารถที่จะถ่ายได้เนาะแต่ถ้าให้ดีนะเราก็อาจจะต้องถ่ายหลายๆรอบหน่อยนะครับผมคือเราตั้งกล้องเอาไว้เนาะแล้วพอเราถ่ายเรานอนปุ๊บแล้วเราก็ตื่นขึ้นมาเสร็จปุ๊บโอเคถ่ายเสร็จแล้วแล้วเราก็คือกลับไปนอนซ้ำมาอีกรอบหนึ่งนะเออแล้วก็ย้ายมุมจากมือถือเนี่ยจากมุมเดิมเนี่ยก็เปลี่ยนมุมบ้างนะครับผมทำอย่างเงี้ยสัก สองสาม รอบเนาะตอนหนึ่งซีนนะครับผมคิดว่ามันก็จะทำให้คลิปวิดีโอของเราเนี่ยมันก็ดูดีเพิ่มมากขึ้นนะมันจะเหมือนแบบเฮ้ยเหมือนในหนังที่แบบเหมือนเราทำอะไรอยู่ตรงจุดจุดนึงแล้วมันก็เหมือนมีหลายหลายกล้องอ่ะเออมีหลายกล้องส่องเข้ามาที่เราอะไรเงี้ยมันก็ทำให้คลิปของเราเนี่ยมันดูไม่น่าเบื่อเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผม ทิปที่สามนะครับผมเป็นในเรื่องของ frame rate นะครับอันนี้ผมมองว่าค่อนข้างที่จะสำคัญแต่มันก็ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของแต่ละคนนะเพื่อนๆหลายคนอาจจะชอบเฮ้ย frame rate ที่สามสิบหรือว่าชอบ frame rate ที่หกสิบก็แล้วแต่นะครับผมแต่สำหรับผมเนี่ยถ้าจะให้มันดูแบบสำหรับผมเอาที่ผมชอบแล้วกันนะผมชอบยี่สิบสี่นะครับผมก็คือเป็น frame rate ที่เราผมคิดว่าเราค่อนข้างที่จะคุ้นตากันพอสมควรเพราะว่าเราดูหนังบ่อยอะไรเงี้ยเพราะว่า frame rate ในหนังที่เราดูเนี่ยใน Netflix อะไรพวกนี้ก็จะใช้ frame rate ที่ยี่สิบสี่นั่นเองนะครับผมก็อาจจะทำให้เรารู้สึกเออมันมันสบายตาเนาะแต่ถ้าใครชอบสามสิบเฟรมหรือหกสิบเฟรมก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะครับผมแต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยผมก็จะแนะนำที่ยี่สิบสี่หรือจะยี่สิบห้าก็ได้นะผมมองว่ายี่สิบสี่ ยี่สิบห้าดูไม่ค่อยต่างอยู่แล้วนะครับผมแต่สำหรับโทรศัพท์ของเราเนี่ยบางทีมัน อาจจะไม่มีไอตัว ยี่สิบสี่ เฟรมก็ได้นะครับผมก็ให้เราใช้เท่าที่มันมีเนาะหรือว่าจะไปโหลดแอปก็ได้นะแอปที่ผมใช้เนี่ยชื่อว่า Filmic Pro นะครับผมมันอาจจะเสียเงินนิดนึงนะแต่เราก็จะทำให้สามารถที่จะได้ตัว frame rate ที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมแต่ถ้า iPhone ผมรู้สึกว่ามันจะมี ยี่สิบสี่ นะแต่ถ้าเป็นของ Samsung ผมลองหามันมีที่ต่ำสุดมันเป็น สามสิบ เฟรมนะครับผมก็ให้ลองหาแอปมาใช้ดูก็ได้นะครับสำหรับแอปที่ผมใช้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปเนาะคือใช้แอป Filmic Pro นะครับผมก็อาจจะเสียเงินนิดนึงกันเนาะแต่ถ้าใครหาแอปที่มันฟรีได้ก็ลองดูแล้วกันนะครับผมหรือว่าถ้าใครไม่อยากเสียเงินเนี่ยก็ถ่ายมาเป็น สามสิบ เฟรมตามปกติก็ได้นะครับผมแล้วก็เอาไฟล์วิดีโอนั้นนะเอามาตัดต่อในโปรแกรมนะในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับผมจะเป็น Final Cut Pro หรือว่า Premiere Pro ก็ได้นะครับก็ปรับไทม์ไลน์ให้มันเป็น ยี่สิบสี่ หรือว่าปรับ sequence ให้มันเป็น frame rate ที่ ยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับผมก็ถ้าใครสนใจในเรื่องของพวกคอร์สตัดต่อเนี่ยผมก็มีสอนด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมขอถามก็ถามนิดนึงนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยชื่นชอบในการถ่ายที่ frame rate เท่าไหร่กันบ้างครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า หรือว่า สามสิบ หรือว่าจะเป็น หกสิบ นะครับผมถ้าใครชื่นชอบในแบบไหนเนี่ยเราลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะสำหรับทริปในการถ่ายทั้งสามทริปนะครับผมด้วยโทรศัพท์มือถือให้มันดูดีเพิ่มมากขึ้นนะครับคิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ไอเดียแล้วก็ได้ประโยชน์เราลองเอาไปถ่ายเล่นสนุกๆกันดูนะครับผมก่อนที่เราจะจบนะครับผมเดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์กันจากคลิปที่แล้วกันบ้างนะครับผมก็ คุณ Rocker Team นะครับเม้นแรกนะครับโอ้โหเร็วมากอันนี้ผมจำได้ว่าโพสต์ไปสัก สองสาม วิมั้งมาแล้วนะครับขอบคุณมากเลยครับที่มาเร็วขนาดนี้นะครับผมคุณลองทำดูนะครับลองทำดูนะครับผมถ่ายสต็อก ครับผมใช้มือถือราคากลางถ่ายหลายๆมุมก็เลือกภาพที่ดีที่สุดครับผมก็ดีครับถ่ายหลายๆมุมเนาะแล้วก็ค่อยเอามาเลือกทีหลังได้นะครับคือถ่ายมาหลายๆมุมยังดีกว่าที่แบบเฮ้ยเราถ่ายมุมเดียวแล้วเราเลือกอะไรไม่ได้เลยเนาะก็ถ้ามีเวลาก็ถ่ายมาหลายๆมุมนะครับผมคุณนุงหนิงอุ้งอิงอ๋อมาอีกแล้วครับคุณนุงหนิงอุ้งอิงครับ iPhone ขึ้นชื่อเรื่องกล้องอยู่แล้วครับผมผมก็ชอบถ่ายรูปแนวนี้ครับโดยส่วนตัวชอบแสงธรรมชาติบางครั้งก็ถ่ายและเช็คแสงก่อนนะครับผมขอบคุณมากเลยครับที่มาพูดคุยกันนะครับผม คุณนัทนะครับคุณแนทนะครับโทษทีแสงธรรมชาติค่ะเดาถูกด้วยโหสุดยอดครับ เก่งมากครับผมคุณแมทแป๊บซี่นะครับผมบอกว่าผมทำคลิปช่างซ่อมรถมากว่าหกร้อยคลิปแล้วครับ ด้วย iPhone ห้านะผมคิดว่าจะซื้อกล้องแต่พอดูคลิปนี้ กะว่าจะใช้จนพังเลยนะครับผมก็ ก็โอเคเนาะถ้าถ้าเราแบบเฮ้ยเราใช้ของเดิมอยู่แล้วมันก็โอเคคนดูก็ happy ผมมองว่าก็ใช้ของเดิมก็ได้เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินนะครับผมแต่ถ้าเฮ้ยเราอยากจะทำอะไรให้มันดีขึ้นหรือว่าอยากจะอัปเกรดคุณภาพเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็พิจารณาซื้อก็ไม่มีปัญหานะครับผมแต่ถ้าเราไม่อยากเสียเงินก็ใช้ของเดิมไปก็ได้ตราบใดที่คนดูเขา happy กับเราอยู่แค่นั้นเองไม่มีปัญหานะครับเอาคนดูเป็นที่ตั้งอะเนาะ คุณลาพิสนะครับ ห้า เอส หรือเปล่าครับห้าไม่มีสแกนนิ้วใช่ครับผม ซื้อมานานมากจนผมลืมไปแล้วว่ามันห้าหรือ ห้า เอส เนาะต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับ คุณสวัสดีทาสนะครับผมก็ส่วนตัวชอบแสงธรรมชาติครับมันดู real และเป็นเอกลักษณ์ที่สุดครับผมคุณเก้าห้าไรเดอร์มาอีกแล้วครับได้ความรู้ดีครับชอบแสงธรรมชาติขอบคุณมากนะครับผม คุณหน้านอนเคนะครับเดาว่า ไอ ห้า เดาว่า B คือ ไอ ห้า ครับผม อันนี้รู้สึกว่าจะเดาผิดนะถ้าผมจำไม่ผิดคิดผิดครับใช่ โอเค ก็แบบผมมองว่ามันก็คือเวลาที่มันแสงดีๆอ่ะถ่ายด้วยกล้องกล้องเก่าๆหรือว่ากล้องใหม่ๆมันก็คุณภาพค่อนข้างที่จะดีพอสมควรสูสีกันนะเนาะถ้าแสงดีๆนะแต่ถ้าแสงไม่ดีเนี่ยก็กล้องเก่าๆก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับผมโอเคคุณดาร์คคิวนะครับผมชอบแสงธรรมชาติครับผมก็ใช่ครับแสงธรรมชาติสวยงามมากเนาะก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่มาพูดคุยร่วมสนุกทักทายกันมานะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ